สวัสดีค่ะ ชื่อเพนนะคะ จากอุดรธานีค่ะ ก็ทำธุรกิจรับสร้างบ้านอยู่จังหวัดอุดรนะคะ รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดเรื่องปัญหาต่างๆ มากมายแล้วแบบหาทางออกไม่ค่อยได้ สามีก็เลยต้องให้มาจูนกับโค้ชค่ะ <laughs> รอบนี้เป็นรอบที่สองค่ะ เอารอบแรกก่อน
เออ
รอบแรกไม่พูดไม่ได้ <laughs> เพราะเป็นรอบของการเปลี่ยนเปลี่ยนมากๆเลย หลังจากที่มาจูนครั้งแรกคือปัญหาของเราก็ความความสุขไม่มีเลย
อืม
ความสุขแบบมันเป็นยังไงความสุข
ไม่รู้จักความสุข
ใช่ ถ้าบางคนไม่ไม่เคยรู้สึกเขาอาจจะนึกเขาอาจจะไม่เข้าใจเราว่าเอ้าความสุขมันจะไปยากอะไรสนุกกับการกินไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราอ่ะก็ก็ทำทุกอย่างใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนเหมือนคนปกติ ครอบครัวโอเค สามีดีสามีมอบความรักที่ดีให้ใส่ใจเราลูกๆทุกคนก็น่ารัก ได้ไปเที่ยวได้ไปใช้ชีวิตในถือว่าอยู่ในระดับของคนที่ไม่ได้ขาดสนหรือขาดแคลนแต่ว่าในทุกกิจกรรมที่ที่เราได้รับอะเราไม่ซาบซึ้งและไม่ไม่มีความสุขไม่อิน
ค่ะ อืม
ถึงจะเราจะได้ไปเที่ยวหรือไปพักโรงแรมที่ดีๆหรูๆเราจิตเรามันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยนี่ฉันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เนี่ยเอาความกังวลไปใส่แทนอันนี้ยกตัวอย่างแค่หนึ่งเรื่องนะคะ
<laughs> ค่ะ
คือเป็นปัญหาใหญ่มากแล้วสามีก็แบบเฮ้ยคุณทำไมไม่ไม่ไม่มีความสุขกับกับสิ่งที่เราทำสักที
อืม
เราก็เราก็เริ่มเอะใจปกติเราก็จะคิดว่าก็นี่คือนิสัยของฉันนี่คือนิสัยปกติฉันเป็นคนนิสัยแบบนี้ฉันเป็นคนคิดคำนวณตัวเลขค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่หลังๆมามันเราก็เริ่มทุกข์มากค่ะมันมันก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่ฉันแต่ฉันจะออกยังไงออกจากจุดนั้นได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเหตุให้มาต้องเจอโค้ชนะคะ
ค่ะ อืม
<laughs> จริงๆถ้าเล่ามันจะยาวในวันที่มาหาโค้ชนะคะก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาเจออะไร
ค่ะ
เอาแค่ปัญหามาเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้ววันที่จูนในรอบนั้นก็โค้ชพาไปไปเจอไปเห็น
เห็น ความสุข
เด็กผู้หญิงคนนึงนะคะที่เขามีความสุขแบบง่ายๆได้เลยอ่ะ
อืม
กับการแค่เขาวิ่งเล่นสนุกสนานกับเพื่อนตอนนั้นคือมันลางๆมันสถานที่แต่จำได้ว่าเราตอนเราเป็นเด็กประมาณสักห้าขวบ
อืม
ห้าขวบในบ้านหลังเก่าของแม่ที่เป็นแบบบ้านที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะคะแต่เราสนุกมากในการวิ่งเล่นกับเพื่อนและมีความสุขจริงๆไม่ได้คิดว่านี่มันบ้านหลังเก่านี่นี่ฉันแต่งตัวเด็กบ้านนอกมอซอหรืออะไรเออการกินการอยู่ของฉันมันก็ไม่ค่อยดีมันไม่ได้มีในความในหัวของเด็กคนนั้นเลยแต่มันมีความสุขอิสระมากๆนะคะตอนวันนั้นก็คือแบบจัดเต็ม ร้องไห้ออกมาแบบกั้นไม่อยู่คือมันเจอแล้วเนี่ยความสุขมันไม่ต้องแบบ ต้องรอให้มีเงินร้อยล้านต้องรอให้ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรที่เราเคยคิดว่าถ้าฉันมีอันนี้นะฉันถึงจะมีความสุขฉันฉันต้องได้อันนี้นะฉันถึงฉันถึงต้องมีความสุข และพอเรามีได้สิ่งนั้นจริงๆเราก็ไม่เคยความมีความสุขกับมัน
อืม
นะคะที่ผ่านมาจนจนจนวันนั้นที่ที่มาเจอ ว่าความสุขมัน ง่ายๆแค่นั้นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นกลับไปก็ มีความสุขได้ง่ายขึ้น
ว้าว
ความกังวลที่มันเคยเต็มหัวมันลดลงไปแบบ เยอะมากๆคือเหลือน้อยมากๆค่ะโค้ชพอเราไม่มีความกังวลความกังวลเราลดลงเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างเบาในแต่ละวัน สิ่งที่อัศจรรย์มากก็คือจากที่งานไม่เข้าเลยอะค่ะ เอาแบบยังไม่ได้เล่าให้โค้ชฟังอะ นอนคืนพอจูนเสร็จนอนที่นี่คืนหนึ่งใช่ไหมคะนอนนอนคืนหนึ่งตื่นเช้ามาเจ็ดโมงเช้ายังไม่ได้ออกจากห้องที่จูนเลยเนี่ย
ค่ะ
มีลูกค้าทักเข้ามาสร้างบ้านเงินสดเลย
โอ้ ขนลุก
แต่เรายังไม่มีคอมพิวเตอร์ที่จะมาพิมพ์เอกสารแจ้งเขาว่าเงื่อนไขคืออะไรบ้างเราก็บอกเราก็พูดด้วยปากเปล่าไปเลยว่ามันแบบนี้แบบนี้เงื่อนไขอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็โอนเงินมามัดจำเลยจริงๆเราต้องทำเอ้กสารเป็นฟอร์มนะเพื่อให้มันดูแบบเป็นเป็นบริษัทเนาะเป็นทางการเนาะ
โอ ค่ะ ค่ะ อุ๊ยขนลุก ขนลุก
ใช่
ขนลุกจริง
ค่ะ มันมีอะไรอัศจรรย์หลายอย่างอยู่ก็เลยอยากจะอัดคลิปมาให้ให้โค้ชแต่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใจมาหาโค้ชอีกรอบสอง
ค่ะ
ก็เนี่ยได้เคสแรกเลย แล้วกลับไปก็มีเคสสองเคสสามเข้าแบบปิดจบได้ง่ายมากๆพอกลับไปนะคะมันด้วยความที่เราแบบเบาขึ้นเราความกังวลเรามันลดลงแล้วความเชื่อมั่นเห็นคุณค่าในตัวเองจากข้างในของเรามันมันมากขึ้นนะคะ เวลาเราลูกค้าเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะปิดลูกค้าได้เลย
อืม
จากแต่ก่อนเข้ามาปุ๊บก็จะต้องขอกลับไปคิดดูก่อนขอกลับไปพิจารณาดูก่อนแล้วพอเราตามโทรไปตามหรือไลน์ทักไปถามเนี้ยเขาก็จะเงียบไม่มีการตอบกลับหรือก่อนๆจะเป็นอย่างนั้นนะคะพอหลังจากนั้นปุ๊บลูกค้าเข้า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
อาทิตย์ละ สองสาม คน
ว้าว
มัดจำมา ทันทีก็มีแบบมัดจำเลยเข้ามาเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยจ่ายเงินให้เลยห้าแสน
สุดยอด
แบบบ้านก็ยังไม่เสร็จ คือเห็นแค่ภาพสามสามมิติอะไรที่เราบอกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติลูกค้าจะเซ็นสัญญาเนี่ยแบบต้องเสร็จ
อืม
แบบต้องเสร็จเอกสารอะไรทุกอย่างมันต้องมีให้เขาเช็คละเอียดแต่คนนี้คือไว้วางใจมากไว้วางใจแล้วก็ชอบบ้านหลังนี้เออแล้วเขาอยู่ต่างประเทศด้วยอะค่ะเขาก็มัดจำมาแล้วเราก็จะยกเสาเอกเสาโทกันวันที่เก้านี้
ค่ะ ว้าววันดี
ค่ะมันก็เหมือนกับอะไรมันมันมันเร่งให้แบบเร็วขึ้นมากๆก็เลยทำให้ได้พาลูกๆมาเที่ยวทะเลนะคะ
ค่ะ <laughs> สุดยอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากที่เราหงุดหงิดลูกอะไรเงี้ยเราก็น้อยลงไม่ไม่แทบจะไม่มีเด็กๆก็มีความสุขมากขึ้น
อืม
เราก็หันกลับมารักตัวเองจากไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าเราก็เริ่มมาดูแลตัวเองไม่ออกกำลังกายทุกอย่างคือเหมือนมันเป็นไปแต่เราไม่ได้ฝืนนะคะเราไม่ได้ฝืนเราไม่ได้บังคับตัวเราว่า เธอต้องแต่งหน้านะเธอต้อง ไปออกกำลังกายนะแต่มันมาจากการที่เรารักตัวเองแล้วเราอยากจะทำ ก็ไม่ได้ฝืนด้วย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะต้องพยายามแล้วฝืน
ใช่พยายามแล้วฝืนพอเราพยายามแล้วเราฝืนมันมันก็ทำได้แค่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วเราก็จะเลิกทำแต่ถ้าเราทำจากความความสุขจากความรู้สึกข้างในเราทำให้เรามีความสุขมันไม่มีอะไรต้านนะคะมันก็ทำให้ออกกำลังกายได้มาตลอดเลยตั้งแต่วันนั้น
รู้สึกข้างใน ว้า
ค่ะ
ว สุดยอด
ใช่ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย
ว้าว
สำหรับครั้งนี้นะคะ ที่มาพบโค้ชอีกรอบนึงก็คืออยากจะมาย้ำให้มันชัดมากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็อยากอยากมาแชร์ด้วย
<chuckles> โอ้โฮ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่กลับไปทุกอย่างมันดีใช่ไหมคะทีเนี้ยแต่เรายังรู้สึกว่าเรายังเรายังมี มีความที่ยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร ยังมีจิตของความ กังวลเรื่องเรื่องเงิน คือเข้าไปเงินเข้ามาเยอะเงินเข้าเงินเข้าลูกค้าโอนทันทีอะไรเงี้ย แต่จิตเล็กๆลึกๆข้างในเราสัมผัสได้ว่าเขายังไม่อิ่มเอมมากพอที่ที่จะต้อนรับเงินก้อนนั้นเขายังเอาความกังวลเข้าไป ได้เงินได้มาแล้วต้องจ่ายนะเนี่ยไม่อยากให้เงินก้อนนี้ออกไปเลยอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะคิดอย่างนั้นค่ะและยิ่งเวลาที่เราจ่ายออกไปเนี่ยเราเรา ก็ยิ่ง กังวล
กังวล
ค่ะกังวลว่ามันจะหมดแล้วมันจะไม่เข้ามาใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็แต่มันก็เป็นความรู้สึกเล็กๆอยู่นะคะไม่ถึงกับแบบใหญ่โตเหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
ค่ะก็เลยกลับมารอบนี้นะคะพอกลับมารอบนี้ก็ได้ไปค้นพบว่า สิ่งที่เรากังวลน่ะ แปลว่าเราเชื่อว่าเรายังไม่คู่ควร
อืม
เรายังไม่เรายัง เรายังไม่เชื่อว่าเราคู่ควรเราคิดว่าเงินเข้ามาออกไปแล้วเงินจะไม่เข้ามาหาเราอีก แต่ทั้งๆที่ จริงๆแล้วอ่ะเราคู่ควรเราคู่ควรที่จะได้รับเขาเข้ามา เรานำเขาไปใช้คุณค่าใช้ใช้ประโยชน์ มอบคุณค่าส่งต่อแล้วเขาก็จะเข้ามาหาเราอีกแล้วมันมันไปเห็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกไม่คู่ควรก็คือเราเคยอยากได้สิ่งของ จากพ่อแม่แต่ว่าเราก็จำไม่ได้นะคะว่ามันคืออะไรแต่ความรู้สึกคือมันมันผิดหวัง
อืม
พอมันผิดหวังแล้วมัน มันด้อยค่าตัวเองว่าเราไม่คู่ควรที่จะได้รับ
อืม
แต่จริงๆแล้ว ก็แค่พ่อแม่เขายังไม่มีให้ในตอนนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่คู่ควรนะคะ พอเราเข้าใจในจุดนี้ปุ๊บมันทำให้เราเหมือนเราเข้มแข็งจากข้างใน เราเข้มแข็งจากข้างในเราเราคู่ควรที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ มั่นใจว่า ถึงแม้สิ่งที่เราอยากได้มันจะไม่ได้ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับเรา
เมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลานะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่บีบคั้นใจเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนถ้าอยากได้สิ่งไหนแล้วแบบผิดหวังเนี่ยมันมันมันบีบคั้นหัวใจแล้วมันมันเป็นทุกข์
อืม
ความรู้สึกใหม่ที่ได้รับวันนี้ก็คือ มันมันรู้สึกมั่นใจ รู้สึกมั่นใจและรู้สึกสงบ รอคอยอย่างใจเย็นได้และมั่นใจว่าสิ่งที่เราต้องการจะมาหา ความกังวลที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้รับหรือได้มาแล้วมันจะหมดไปอ่ะมันหายไป
ว้าว
ใช่ค่ะ
สุดยอด
เพราะว่าเราคู่ควร
ถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็เหมือนเห็นเป้าหมายใหม่ ที่มันใหญ่ และเป็นเป้าหมายที่เรา
ว้าว
ที่เราใฝ่ฝันจริงๆ
แต่เมื่อก่อนเราไม่กล้า
ก็คือ ใช่ เมื่อก่อนเราไม่กล้าเราเราไม่กล้าคิดหรอก เราคิดว่าเราจะไปพบกับความสงบและอิสระได้ยังไง เราเรามีภาระ
อืม
เรามีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ และเราก็เป็นคนที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิง เราบุญน้อย เราคนที่จะไปพบกับความสงบที่แท้จริงเนี่ยเขาต้องไม่มีภาระ หรือเขาต้องเป็นผู้ชายที่เขาสามารถออกบวชและไปอยู่กับความสงบที่แท้จริงได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นน่ะ เราก็ได้รับความสงบและมีความสุขเหมือนกันในชีวิตของปุถุชนธรรมดา เราไปมีชีวิตที่สงบอยู่กับสามีบนบ้านหลังไม่ใหญ่แต่มันสงบและสัมผัสธรรมชาติมากๆ อยู่บนเกาะนะคะ อันนั้นคือภาพ ซึ่งมันก็ไปตรงกับความใฝ่ฝันของสามีของเรา
ว้าว
ว่าเขาอยากจะอยู่บนเกาะสงบสงบค่ะ
ขนลุก อยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างคะวันนี้
วันนี้มันเป็นมันเป็นวันที่เราจะก้าวเดินอย่างมั่นใจ ไม่ไม่ใช่ก้าวเดินด้วยความที่เราต้องอยู่ภายใต้การกระทำของคนอื่นนะคะโค้ชมันเคยรู้สึกแบบนี้ว่าถ้าฉันจะสำเร็จมันจะต้องลูกน้องต้องทำงานเก่ง
อืม
ช่างของฉันต้องได้คนที่มีฝีมือดีนะ คือเอาเงื่อนไขของความสำเร็จไปไว้กับคนอื่น
อืม
แต่ณเวลานี้มันทำให้เราอะเชื่อมั่นว่าถ้าตัวเราคู่ควรแล้ว สิ่งต่างๆจะถูกจัดเรียงเข้ามา มันทำให้เราวางใจ เชื่อมั่นและวางใจ ไม่มีความกังวลเลยค่ะโค้ชไม่มีความกังวลความลังเลว่า ฉันเดินบนเส้นทางนี้แล้วมันจะล้มเหลว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรา control ได้ อยู่ที่ใจเรา
ขอบคุณคุณเพนค่ะ
ขอบคุณโค้ชมากเลยนะคะ